โรงเรียนจีน
คือถ้าเอาเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว
ก็นี่ไงก็ลงไปก็น่าสามโรงเรียนรอบละสามคนไง ก็โดนกันสามคนอะก็ต่อยกันเอา ถ้าเห็นโรงเรียนตัวเองล้มก็คนต่อไปก็ผัดเข้าไปเลย
คืออ๋อ
โรงเรียนไหนชนะก็ได้50,000เอาไปแบ่งกันเอง
จะแบ่งกันยังไงวะ
โอเคกันป่ะ
ก็คือออกมาทีละสามเลยเหรอครับ
ก็ออกมาโรงเรียนละคนออกมาโรงเรียนละคนตรงกลางอะ
ตรงกลางก็จะมีสามคน
ถ้าเห็นโรงเรียนตัวเองตายก็วิ่งวิ่งเข้าไปคนที่ตายก็ปล่อยนอนตายไปคนต่อไปก็วิ่งเข้ามาต่อ โอเคป่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ
เออมันจะได้ไม่มั่ว
ไม่ต้องถามคนอื่นนะครับแม่
ผมได้หมด
มัดเปล่าอ่ะ
ไอ้ลิกอยู่ไหนวะไอ้ลิกมานี่ดิ
อีลิกไม่อยู่
อีลิกไม่อยู่ โอเคงั้นรวมฝั่งตัวเองเลย เดี๋ยวรอเข้านับอะเราก็วิ่งออกมาทีละคนอะ
ไม่อยากอยู่ไม้แรกเลยว่ะถ้านัวอย่างเงี้ย
เอาจริงๆที่กลัวจริงๆนะผมกลัวแบบว่าถ้าสมมติว่าแม่งลุมอะไรเงี้ย
แบบเข้าไปนัวกันนั่นแหละ
ที่ผมกลัวเลย
ไม่อยากอยู่ไม้แรกเลยอ่ะพี่คาบุกิไม้แรกให้หน่อย
ที่กลัวกูโดนลุม
พี่คาบุกิไม้แรกให้หน่อย
ไม่
มาผมเองก็ได้มา
เออผมไม้สองผมขอไม้สองไอ้เหี้ยผมไม่อยากไม้แรกว่ะ
ไม้แรก
สรุปไม้สุดท้าย
เนี่ยเราต้องมาอยู่ฝั่งนี้เราต้อง
5 คน จะลงไหมอ่ะคนหัวสีเขียวลงแบบ
ใครอะหัวเขียวอ่ะ
นี่ไง เอาลงบ้าง
เอเย่นปะ
1 2 3 4เออผมอยู่นี่ผมอยู่นี่หัวชมพู
อ๋อถ้าเอเย่นอย่าลงนะเดี๋ยวแพ้
เออผมไม่ลงหรอก เรามาดูห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า
ครับ ห่างๆอย่างห่วง
สู้เขาไม่ได้นะ
ถ้าหมอต่อยไม่ได้ก็ขอโทษนะไม่ได้ต่อยนะ
ไม่เป็นไรแม็ก
รอแป๊บไปซื้อมาใหม่กัน
ไม่เป็นไรครับถ้าแพ้ก็ไม่โทษใครฮะ
ซิ่งเลยซิ่งเลย
ถ้าแพ้ก็คือเราก็ไม่โทษใครกันฮะ ก็คือแพ้ก็แพ้ด้วยกันนะ
ถ้าชนะก็ไม่เอาเงินหมอไม่เอาเงิน
หมอไม่เอาเงินหรอกแต่มา50,000
ไอ้ถ้าชนะที่ผมไม่ขอเยอะนะผมขอ49,000
1 2 3 4
เราก็ไม่เอาเงินหรอก
5 คน
50,000
5 คนคนละ10,000
ดูถ้า คุณอ้วนน่าจะ
แต่ว่าไม่น่าใช่
แตกแล้วนะ
เนี่ยดูดิมันไม่เดินกันเลยเนี่ยเป็นไงอ่ะ ดูออกฟอร์ดดิดูออกฟอร์ดดิเดินวน
เอาดีเข้าไปเลย
เจมอลลี่สอน
ดีแล้วดีแล้ว
ให้ก่อนได้ปูด
ให้ใจเย็นอย่างนี้ดีแล้ว
ได้ปูดจริงๆ
มันก็ไม่
เราไปรอข้างๆก็ได้
ต่อยกันอะ
อย่าให้คนนั้นลงก็พอ อย่าให้คนนั้นลงอ่ะ คนที่ยืนอยู่ตรงกลางๆอ่ะ คนสอนพี่เอง
ไม่ลง
คนนั้น
ลงหรอก
คนนั้นเป็นคน
เชื่อผมดิเดี๋ยวแม่งต้องมีลุมสักโรงเรียนหนึ่งอะ ไม่โรงเรียนเราโดนก็โรงเรียนเขาโดน เนี่ย
อยู่ตรงนี้แล้วกัน
เรียบร้อยเราตัดกำลัง
คุณอ้วนจะรอดไหมคุณอ้วน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอย่าพูดเอเย่นอย่าพูด
ประ
ต่อยแพ้เรา
ตอนนี้ออกฟอร์ดเจ็บกว่า
ประวัติผมสูสีกับคุณอ้วนนะ
โอ้โหเราแพ้ตลอด ชนะอยู่รอบเดียวรอบสูสี
เฮ้ยมันยังไม่ฝึกเฉย
อ๋อเราโดนแล้วนะเราโดนแล้วล่ะอันนั้น
ๆเราน่าจะล่วงกันแหละ ซุนกันซุนแล้วน่ะดูทรงแล้ว
ใช่ที่ผมกลัวเนี่ยผมก็กลัวหลุดว่ะผมกลัวต่อยแล้วหลุด
เฮ้ยเฮ้ยล้มแล้วว่ะล้มแล้วว่ะ
ต่อยมันต่อยมัน
เอาเลยเอาเลย
เอา
ล่วงแล้ว
เอาเรื่องว่ะ
เอาอีก
เอาเรื่องว่ะ
เข้าเลยครับ
เอาเรื่องว่ะ
ไอ้นี่ไม่น่ารอดว่ะ
ไอ้เหี้ยผมตื่นเต้นว่ะ
มันแค่การแสดงอย่าไปตื่นเต้นกับมัน
จะรอดไหมกัน
ไม่รอด ผมว่ารอบนี้เราไม่รอด
ไอ้แม็กใช่ไหมน่ะ
อ่า น่าจะใช่
ใกล้แตกแล้วหัวมาลายเนี่ย
เราก็เจ็บอะ
ใส่อากาศเก่งวะ
เจ็บหนักมันน่ามันโดนลุมอยู่อะตอนนั้นอะมันเลยเจ็บ น่าจะใกล้ตายแล้วแหละ กระเพกกันอะ
เจ็บคู่แล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งต่อให้
เอาไอ้หัวม้าก่อนได้ปะ
อืม
ไอหัวม้าใกล้ตายแล้วไอหัวม้าใกล้ตายแล้ว
อยากกระทืบน้องตัวเองว่ะ อยากกระทืบน้องตัวเอง
อ่ะล้มแล้ว อ่ะยังไม่ล้มเหรอ
เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องอะไรเขายังไม่ผัดกันเลย เราผัดไปเหลือสองคนแล้วเขาเหลือสามกัน
หนึ่งสอง สาม
มันลงไปกลัวต่อยไม่ได้ปะ
ไอ โกคุเซนเหลือสองคนกับคนที่ต่อยเนี่ย
ก็เหลือสองคนทุกทีม
แต่ว่าของเรามันลงไป ต่อยแล้วไงเมื่อกี้อะ ก่อนเขาจะผัดกันอะ
สวย
เออไอ้นี่มันต่อยดีว่ะ
ทำไมไม่ให้เขาไม้สุดท้ายวะ
ถ้ามีสนับไม่หลุดนะ แตกแล้วแตกแล้ว อีกเหลืออีกสองคน
โอ้ย
คนเดียวไม่ใช่เหรอหรือว่า
นั่นไง
เออเหลือเออ
เอาฟอร์ดเหลือคนเดียวแล้วปะ
ใช่
หนึ่ง สองสาม
เอามันเอามัน
หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหม
โอ้ย เครียดแทน
ตายแล้วมือต่อยอันดับ
ต่อยไม่ได้อย่าว่ากันนะ
หนึ่ง
ต่อยไม่ได้อย่าว่ากันนะ
ผม เห็นฝีมือเจ๊แล้วเอ้ย พี่เหมียวแล้ว
เห็นได้ไง
ตอนเข้าประเทศแรกๆไง
อ๋อ
ไม่กี่วันอะ แต่เป็นหมอไม่
หมดแล้วเหรอเดี๋ยว
หมดยังอะ
อันนี้หมดยังอ่ะ คือไม่เข้าใจเนี่ยก็เหลือเราคนนึงแล้วอ้วนทำไมยืนอ่ะ
หมดยัง ก็ออกไป
อ้าวแล้วคุณอ้วนเหม่อเฉย
ยับต่อย ต่อยต่อยต่อย
แล้วเหลืออยู่นะ แต่เขาเหม่อใช่ไหมนะ
เหลือ
หรือเขาตายแล้ว
เหม่อมาก เดี๋ยวนะ เขาเหม่อเขาเหม่อ
อาเน็ตเลย
พี่อ้วนมายัง คุณอ้วนมายัง
มาแล้วมาแล้ว
เออ รอเจ๊ตายก่อนรอเจ๊ตายก่อน เจ๊ใกล้ตายแล้วน่ะ
เฮ้ยพอมีทางอยู่
เราสบายอยู่แล้วเขาน่าจะใกล้ตายแล้วแหละ ถ้าคนอ้วนถ้าคนอ้วนเลือดไม่เหลือน้อยนะ
เลือดเหลือ อันนั้นหัวใจอยู่
อุ้ยชนะ
สวย
เจ๊รอดว่ะ
เป๋แล้วเป๋แล้ว
เออชนะเฉย
นี่
ไม่อ้วนเน็ตหลุดด้วยแหละมันเลยชนะมันเลยดูโกเขาอ่ะ
ดีนะเขาไม่ไปฟาดคนอ้วนตายก่อนอ่ะ
อ่า